สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับพี่เอิญอีกแล้วนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะ พี่เอิญก็จะมาพูดถึงเรื่องข่าวลือนะคะ ทุกคนที่ว่าทางตัวเกมจะมีการอัปเดตนะคะ ซึ่งเป็นข่าวลือนะคะ ทุกคน ซึ่งในการอัปเดตครั้งนี้นะคะ จะมีอะไรกันบ้างเราไปดูกันดีกว่าค่ะทุกคน นี่เลยค่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นพวกชุดต่างๆนะคะ ที่ทางตัวเกมเนี่ยจะอัปเดตเพิ่มเข้ามานะคะ ทุกคน ส่วนตัวนะคะ พี่ก็มองว่าถ้าเกิดว่าทางตัวเกมนะคะได้มีการอัปเดตชุดเข้ามาจริงๆนะ มันก็จะดีมากๆเลยทุกคน เพราะว่าชุดอะคือสวยทุกชุดเลยจริงไหมทุกคน ส่วนอันนี้นะคะก็ถ้าให้เดาก็น่าจะเป็นแบบเพิ่มตาเข้ามาใหม่นะคะ ทุกคนก็จะเป็นตาแบบสีขาวล้วนแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตัวพี่ก็อยากได้มากๆเลยนะทุกคน พี่ให้น้องๆนะคะเดาก่อนว่าข่าวลือที่ว่าเนี่ยเป็นจริงไหมทุกคนคำตอบก็คือเป็นจริงนะคะ ทุกคนทางตัวเกมนะคะ จะมีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะคะ ส่วนหลักฐานคืออะไรงั้นเราไปดูกันดีกว่าค่ะทุกคน ซึ่งมันมี account account หนึ่งนะคะ ได้มีการทวิตถามไปยังผู้พัฒนาเกมนะคะ ว่าข่าวลือนะคะ แล้วก็ภาพที่หลุดออกมานะคะ เป็นความจริงไหมนะคะ ซึ่ง account นี้ก็ได้มีการทวิตถามไปยังทางผู้พัฒนาเกมนะคะ แล้วก็ทางผู้พัฒนาเกมนะคะ ตอบกลับมาว่า นี่เป็นความจริงนะคะ ทุกคนแล้วก็จะได้มีการแจ้งให้ทราบภายหลังนะคะ หลังจากมีการอัปเดตครั้งต่อไปนะคะ ทุกคน ซึ่งก็คือเป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าเรารู้กันอยู่ใช่ไหมทุกคนว่าตัวเกมอะไม่ได้มีการอัปเดตมาตั้งแต่ปลายเดือนธันวาของปีที่แล้วนะคะ ซึ่งนานมากๆเลยนะคะ ทุกคน ซึ่งจะไม่ได้อัปเดตแค่เวอร์ชันภาษาจีนเท่านั้นนะคะ ก็ยังมีการอัปเดตถึงสองเวอร์ชันเลยนะคะ ก็คืออีกเวอร์ชันหนึ่งที่เราเล่นกันปกติตอนนี้นะคะ ทุกคนก็เป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนสำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่เอิญด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายทุกคน